โอ้โหเอาเรื่องครับ มาครับ mega win ครับ จัดอีกโอ้ super mega win ครับ โอ้โหเอาเรื่องเลยครับ เกมนี้มันสุดจริงฮะ ไปต่อ เหลือ3ครั้งครับ เอามา นี่ไง มาอีกโอ้โหเอาอีกเอาอีก เอาอีกนั่นแหละคูณ14แล้ว คูณ15ไปดิ โอ้ แม่เจ้า เรียบร้อยครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมนะครับ วู้ฮู้กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ผมมิสเตอร์ลักกี้ครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Cleopatra นะครับ โอเค เช็คอัตราการจ่ายนิดนึง นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ โอ้มีตัวนี้อีกแล้วครับ มันลุ้นว่าเราจะได้คูณเพิ่มหรือจะแป๊กนะ ส่วนใหญ่ผมแป๊กนะครับ ไม่กล้าเสี่ยงกับอันนี้เลยอะ่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมลงรีวิวทุกวันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เราไปที่ออโต้กัน 80 ครั้งเลยครับ นี่นะครับมาที่ทุนแค่ 240 บาทนะครับ ผมเบ็ดที่ 10 บาทนะครับ ดูนะครับว่า ทุนน้อยเนี่ยทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะครับ โอ้โห ดอกแรกมาเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไม่ได้ซื้อฟีเจอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้และผม โหผมเกลียดอันนี้มากเลยครับ ผมจะลองหมุนหนึ่งทีนะ ว่าจะได้ไหม เฮ้ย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  คูณ2แต่เอาแค่นี้พอแล้วครับ ผมไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เพราะมันตกสีดำมันแป๊กนะ ผมไม่รู้สูตรจริงๆนะครับ พอมันแป๊กแล้วโอ้โหมันเฟลมากเลยนะครับ9ครั้งนะครับ8ครั้ง มาแล้ว และข้างบนมันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทำให้เรายิ่งได้โบนัสเยอะนะ ก็เป็นเกมหนึ่งที่โหน่าสนใจมากนะครับ ถ้ามันคูณเยอะๆเนี่ยโบนัสโอ้โหบอกได้คำเดียวว่า แตกกระจุยนะครับ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โห scatter มา scatter มา เหลืออีก5ครั้งครับเอาดอกนี้โอ้โห มาคิว วายมาเชื่อมคิวมา คิวมาต่อมาต่อมาต่อ มาต่อ วายมา ก็เอาดีเอาเรื่องครับ มาดีครับ15แล้วครับคูณ15แล้วก็มาดีครับโอ้โห ช็อตนี้ เอาอีกมึงจะเอา scatter อีกใช่ไหม โอ้ เกือบไปครับโอ้ คุณพระเอาเรื่องครับ โอ้โหทุน200ครับกระโดดไป mega win ไปดี โคตรสะใจครับ อุ้ย super mega win เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โห756ครับ ไปอีกครั้งหนึ่ง scatter มา โอ้โห เล่นไปไม่ถึง1นาทีครับ โอ้เกิน1นาทีแล้ว 1,000 กว่าแล้วครับผมตอนนี้ โอ้ยวายมาเชื่อมนึกว่าจะโหด มาไหม ลุ้นไม่ขึ้นลุ้นไม่ขึ้น ก็มาดิครับ โอ้ยเอาดิเอาดิ โหลุ้นมัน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  โห scatter มาตลอดเลยครับ โหนี่ไม่ได้ซื้อ feature เลยนะครับ โอ้แตกดีเกิน ขอแค่เข้า feature นี่จบเลยไหม อุ้ยมาดิเจมาครับเจเชื่อม โอ้ย30ไปดิ โหมีเชื่อมตลอดงี้มันจะเสียได้ไงเนี่ย ฮะ ถามหน่อยเถอะ เป็นไง12ไปดิ ไม่มีเสียครับ ใครเกลือไม่รู้ครับ ผมบวกตลอดครับเกมนี้ scatter มาดิ โห คิวว่า scatter มาเอามาอีกมาอีก โอ้โห เสียวแป๊บเสียวแป๊บ เออ 9มาโอ้โห15ไปดีเบาๆจัดว่าเด็ดครับ จัดว่ามาครับ เอาดิ ก็มาดิครับ เอาดิโอ้โห มันเลยโอ้โหเชื่อมันเลยครับ โอ้ย มันครับมัน เด็ดจริงครับเกมนี้ ไม่มีคำว่าเสียครับ เออ ก็ดูดิครับมันจะเสียได้ไง เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่ดอกนี้ ก็เอาดิครับ นี่ไง หูเอมารัวครับ นี่ไงคูณ4ไปดิเออ โหบวกยับครับตอนนี้ scatter มา โอ้โห เออมาดิวายเชื่อมครับ30ไปดิ เอา ลุ้นไม่ขึ้นลุ้นไม่ขึ้น10มา ก็เอาดิครับ10ก็ได้ คูณไม่เยอะครับแต่มาแบบนี้ scatter มา เออ มารัวครับ เออโอ้โห7แล้ว8ดิ128 บาทครับโอ้โห บวกได้บวกดีครับแตกได้แตกดีแตกโดนครับโอ้โห โอ้โหมาไม่มา โอ้กำลังมันเลยกำลังมันเลยมาอีกมาอีกมาอีกหน่อย อ้าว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  อ้าวอะไร มาดิครับโอ้โหคิวนี่เป็นอะไรที่ ถูกโฉลกกับผมมาก มึงมาตลอด scatter มา โอ้โห125ไปดิเออ เอาดิครับโอ้โหไม่เชื่อมเว้ย นึกว่าจะมานึกว่าจะมา เวลา combo เกมเนี้ยครับเวลามันรัวๆแบบนี้เอาดูช็อตนี้ก่อน โอ้เวลา combo รัวๆนะครับมันจริงๆครับเนี่ย แล้วมันไปต่อเรื่อยๆครับนี่ครับ scatter มาอีกไหม วายมาอีกเนี่ย จะสะใจไปไหนมึงจะสะใจไปไหน80 บาทเห็น โอ้โห เฝ้ารอครับเฝ้ารอ เฝ้ารอ combo มันต้อง มีอีกดิวะ ก็เอาดิเอาดิ โอ้โห ลุ้นเยี่ยวเหนียวครับ ตอนนี้ยังบวกนะครับยังบวกอีก ยังบวกเยอะอยู่นะครับตอนนี้ มาดิเจกับคิว คิวมาต่อนี่ครับ ทีเด็ดคิวผมคิวมาอีก ทีเด็ดจริงๆบอกแล้ว คูณ5ไปดิมึง165ครับโอ้ ตอนนี้บวกนะครับ 1,000 ครับ เอาดิ นี่ไงช็อตนี้ scatter โอ้ย scatter มาอีกแล้วครับผม มึงจะลุ้นอะไรมันขนาดนั้นมาอีกมา โอ้โห นี่ไงคิว โอ้โห จอมทีเด็ดจริงครับคิวครับ โอ้โหจบแล้วครับ80 ครั้งจบแล้ว เดี๋ยวจะลองซื้อฟีเจอร์ สักครั้งดูนะครับผม ว่า จะ work ไหมนะ เราได้กำไรมาแล้วนะครับเราจะลองซื้อฟีเจอร์ดู และนี่ครับผม bet เพิ่มนะครับเป็น15นะครับมันจะราคา 1,100 นะครับนี่ครับถ้าเสียหมดนี่ผมเหลือแค่130เองนะครับดูว่าจะได้กำไรไหมนะ โอ้ย เอาทำไมทำแบบนี้ scatter มาเบิ้ล โอ้โหเพิ่ง145นะครับ เหลือ4ครั้งครับ ไม้กางเขนกับ9ครับ อุ้ย มาอีก อุ้ย มันครับ ตีไง scatter มา scatter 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 ครับตามคำขอ scatter อันที่3มา โอ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับ คูณ10ไปดิไอ้น้อง คูณ10ไปดิ โอ้โห เกือบได้ทุนคืนแล้วนะครับแล้วเหลืออีก4ครั้งนะคิดว่าน่าจะได้ทุนคืนแน่ๆนะครับ ซื้อ 1,100 นะครับ โอ้โห โอ้โห super mega win ครับ930 บาทครับแจ่มแมวไปเลยนะครับผม3ครั้ง เอาหน่อยเอาหน่อยมาแล้วมาแล้วพีเด็ดมาแล้วครับ คูณ12แล้วคูณ13ไปดิคูณ13คูณ14ไปดิเอาเรื่องครับ ก็มาดิครับ โอ้คูณ15ครับโอ้โห แม่เจ้าทุนแค่200ครับ โอ้โห mega win ครับโอ้แล้วคูณ15แบบนี้อย่างโหดครับผมบอกเลย เราเหลืออีก3ครั้งด้วย เป็นไง เป็นไง โอ้โห แจ่มแมวเลยทีเดียวครับผม โอ้โห 1,687 ครับ จัดว่าเด็ดเลยครับผม นี่ไง 2,600 ไปดิ เอาเรื่องครับเกมนี้ วายมาเชื่อมอีกโอ้ยมันจะโหดไปไหนเนี่ย มันจะเอาเรื่องคูณ16ไปดิโอ้โห240ครับผม โอเคครับผม มันจริงครับมันจริงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับผมติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็มี TikTok ด้วยนะผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับกำไรโอ้โหทุน241นะครับ กำไรมา 2,700 นะครับโอ้โห 2,700 กว่าๆนะอย่างโหดนะครับ โคตรมันเลยครับเกมนี้ โอเคครับวันนี้ก็เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ